หนังสือเรื่องคือเมฆสีขาว ทางก้าวเก่าแก่ วรรณกรรมพุทธประวัติในทัศนะใหม่ ประพันธ์โดย Thich Nhat Hanh
บทที่ 42 ความรักคือความเข้าใจ ตอนที่ 3 มหาบพิตร ชาวแคว้นโกศลมีทั้งความทุกข์และความปรารถนา หากพระองค์ทรงสามารถเข้าพระทัยในความทุกข์และความปรารถนาของพวกเขา พระองค์จะทรงสามารถรักประชาราษฎรได้อย่างแท้จริง ข้าราชบริพารทั้งปวงในพระราชสำนักล้วนมีความทุกข์และความปรารถนา โปรดเข้าพระทัยในความทุกข์และความปรารถนาเหล่านั้น พระองค์ก็จะทรงรู้วิธีที่จะนำความสุขมาสู่คนเหล่านั้น แล้วพวกเขาคงถวายความจงรักภักดีต่อพระองค์ไปตลอดชั่วชีวิตของเขา พระมเหสี พระโอรส และพระธิดาก็ทรงมีความทุกข์และความปรารถนาของพระองค์เอง หากพระองค์ทรงสามารถเข้าพระทัยในความทุกข์และความปรารถนาของท้าวเธอเหล่านั้น พระองค์ก็จะทรงสามารถนำความสุขมาให้ท้าวเธอเหล่านั้นด้วย เมื่อท้าวเธอทุกๆพระองค์ทรงมีความสุข สันติ และสำราญ องค์ราชันเองก็จะทรงพบกับความสุข สันติ และสำราญด้วย นั่นคือความหมายของความรักตามในของโพธิมรรค พระเจ้าปเสนทิทรงดื่มด่ำพระทัย ไม่มีศาสดาหรือพรหมคนใดที่เคยเปิดพระหทัยของพระองค์ออกมา เข้าใจสิ่งซึ่งลึกซึ้งเช่นนี้ พระราชาทรงบอกแก่พระองค์เองว่า การปรากฏของพระบรมศาสดาพระองค์นี้ เป็นคุณค่าอันยิ่งใหญ่แก่อาณาจักรของพระองค์ ทรงมีพระประสงค์จะเป็นสานุศิษย์ของพระพุทธเจ้า หลังจากทรงนิ่งไปชั่วครู่ พระราชาทรงแหงนพระพักตร์ทอดพระเนตรพระบรมศาสดา แล้วตรัสว่า หม่อมฉันขอบพระทัยที่พระองค์ทรงให้ความกระจ่างแจ้งในปัญหานี้แก่หม่อมฉัน แต่ยังมีอยู่เรื่องหนึ่งที่รบกวนจิตใจของหม่อมฉัน พระองค์ทรงกล่าวว่า ความรักที่ตั้งอยู่บนพื้นฐานของความอยากและความติดยึด ก่อให้เกิดความทุกข์และความผิดหวัง ในขณะที่ความรักที่ตั้งอยู่บนพื้นฐานของความเมตตากรุณา ย่อมนำแต่สารติสุขมาให้ แต่ในขณะที่หม่อมฉันเห็นว่า ความรักที่ตั้งอยู่บนหนทางแห่งความเมตตากรุณา มิใช่การเห็นแก่ตัวหรือการสนองอัตตาตัวตน กระนั้นก็ดี ความรักเช่นนั้น ก็ยังนำความเจ็บปวดและความทุกข์มาให้ หม่อมฉันรักพสกนิกรของหม่อมฉัน เมื่อประชาราษฎรประสบความเดือดร้อนจากภัยธรรมชาติ เช่นวาตภัย หรือน้ำท่วม หม่อมฉันย่อมมีความทุกข์ด้วย หม่อมฉันเชื่อว่าความรู้สึกอย่างเดียวกันนี้ ย่อมเกิดแก่พระองค์ด้วย แน่นอนว่าพระองค์ย่อมเป็นทุกข์เมื่อทรงเห็นคนกำลังป่วย หรือกำลังจะตาย พระราชปุจฉาของพระองค์ดีมาก ขอบพระทัยสำหรับพระราชปุจฉานี้ พระองค์จะสามารถเข้าใจธรรมชาติของความเมตตากรุณาได้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น ก่อนอื่น พระองค์ควรทรงรู้ว่า ความทุกข์ที่เกิดจากความรักซึ่งตั้งอยู่บนพื้นฐานของความอยากและความติดยึด ย่อมก่อให้เกิดความทุกข์มากกว่าความทุกข์ซึ่งมาจากความเมตตากรุณาเป็นพันเท่า จึงจำเป็นต้องแยกแยะความแตกต่างระหว่างความทุกข์สองประเภท ความทุกข์ประเภทหนึ่งซึ่งไม่มีประโยชน์อันใดเลย มีแต่รบกวนจิตใจและร่างกายของเราให้เดือดร้อนรำคาญ ส่วนความทุกข์อีกประเภทหนึ่ง จะช่วยบำรุงเลี้ยงความห่วงใยและความรับผิดชอบ ความรักที่ตั้งอยู่บนความเมตตากรุณา สามารถก่อให้เกิดพละกำลังที่รับผิดชอบต่อความทุกข์ของผู้อื่น ความรักที่ตั้งอยู่บนพื้นฐานของความอยากและความติดยึด มีแต่จะก่อให้เกิดความวิตกกังวลและความทุกข์มากขึ้น ความเมตตากรุณา ช่วยเป็นพลังสำหรับกิจกรรมและการรับใช้สิ่งที่ทรงคุณประโยชน์ มหาราช ความเมตตากรุณาเป็นสิ่งสำคัญที่สุด ความเจ็บปวดที่เกิดจากความเมตตากรุณา เป็นความเจ็บปวดที่มีประโยชน์ หากพระองค์ไม่สามารถรู้สึกถึงความเจ็บปวดของผู้อื่น พระองค์ก็มิทรงเป็นมนุษย์ที่แท้ ความเมตตากรุณาเป็นผลจากความเข้าใจ การปฏิบัติตามโพธิมรรคคือการประจักษ์ในหน้าตาที่แท้จริงของชีวิต นั่นคือหน้าตาที่แท้ของอนัตตา ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนเป็นอนัตตา และปราศจากตัวตนเอกเทศ สักวันหนึ่ง ทุกสิ่งทุกอย่างต้องสูญสลายไป วันหนึ่ง พระสรีระของพระองค์เองก็จะดับสิ้นไปด้วย เมื่อบุคคลมองลึกลงในอนัตตภาวะของสรรพสิ่ง ท่าทีการมองของเขาจะสงบเยือกเย็น การเห็นอนัตตาจะไม่ทำให้หัวใจและความคิดของเราสั่นคลอน ด้วยเหตุนี้ ความรู้สึกเจ็บปวดที่เกิดจากความเมตตากรุณา จะไม่นำความขมขื่นและความหนักหน่วงมาให้ เหมือนกับความทุกข์ชนิดอื่นนำมาให้ ตรงกันข้าม ความเมตตากรุณาช่วยทำให้บุคคลเข้มแข็งมากขึ้น มหาราชา วันนี้พระองค์ทรงได้สดับหลักพื้นฐานบางประการของวิมุตติมรรค ในวันต่อไป ตถาคตจะแสดงหลักธรรมต่างๆแก่พระองค์มากขึ้น พระหฤทัยของพระเจ้าปเสนทิ เต็มเปี่ยมด้วยความซาบซึ้งในพุทธคุณ พระองค์ทรงยืนขึ้น น้อมอาเศียรวาทต่อพระบรมศาสดา ทรงทราบดีว่า วันหนึ่งในไม่ช้า พระองค์จะทรงทูลขอปวารณา เป็นอุบาสกสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์ทรงทราบดีว่า พระมเหสีมัลลิกา พระโอรสเชษฐ์ พระธิดาวชิรี ย่อมทรงรู้สึกผูกพันเป็นพิเศษกับพระพุทธองค์ พระราชาทรงมีพระประสงค์จะให้สมาชิกในราชตระกูลของพระองค์ ขอไตรสรณคมพร้อมกัน พระองค์ทรงทราบดีว่า พระนางโกศลเทวี พระคณิษฐภคินี และพระราชสวามีของพระนาง คือพระเจ้าพิมพิสาร ได้ทรงรับพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งแล้ว ในเย็นวันนั้นเอง พระนางมัลลิกา และเจ้าหญิงวัชิรี ทรงสังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลงของพระราชา พระองค์ทรงดูสงบ อิ่มเอิบพระทัยอย่างผิดปกติ ทั้งสองพระองค์ทรงทราบดีว่า นี่เป็นผลจากการที่พระราชาทรงได้เข้าเฝ้าพระพุทธองค์ ทรงปรารถนาอย่างยิ่งที่จะทูลถามเกี่ยวกับเรื่องที่พระราชาทรงเข้าเฝ้าพระบรมศาสดา แต่ทั้งสองพระองค์ก็ทรงทราบดีว่า ควรรอให้พระราชาตรัสเล่าเรื่องนี้ด้วยพระองค์เองจะดีกว่า